โอ้ป้าไปกรุงเทพตั้งแต่หนูเกิดได้สามปี
เออไป
สามขวบอ่าหนูแค่สามขวบ
นี่เราทำทำฝายนี้เสร็จทำฝายนี้เสร็จปีสองห้า ปีสองห้าปีสองหกก็ไปกรุงเทพื
อ ม
เพราะว่าเราเราได้มาทำเป็นตัวแทนเขาจะเขาจะคัดเอา บ้านละหนึ่งคน
อืม
แต่ทีนี้บ้านเราได้หนึ่งคนอยากบ้านย่านี่ก็ได้ได้พ่อ
ได้ปู่
พ่อไอ้วัด
อ๋อ
เออนั่นแหละเขาให้คนละคนคือให้มีคนให้
เร็ว
ให้มีรายได้
หนึ่งคนหนึ่งสอง
ค่าจ้างตอนนั้นมันวันละ
เอ้ย
ถึงร้อยเปล่าก็ไม่รู้นะตอนนั้นนะค่าจ้าง
โอ้ย ทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะ ทำไมไม่ถึงยากสมัยนั้น
เอาผู้ตั้งเขาเหรอ
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ถึงหรอกของยาก
รายวันยังแค่สามสิบยี่สิบห้าบาทสามสิบเองแต่ก่อนนั่นแหละ เนี่ยเล็บออกนะ เล็บออกเพราะนี้แหละ
ทำสายนะ
คือทำเนินนี่แหละแล้วเอาทุบใช้ดินเนี่ยใช้ไม้นี่ทุบดิน
หรือทุบตีตัวเองบอกทีนี้
ทุบ แล้วก็ทุบเอาเนี่ยทุบทุบเอาเล็บตัวเองแล้วออกบอกว่าทำทำฝายตรงเนี้ยทุบเล็บตัวเองออก
เป็นประวัติศาสตร์นะคุณพ่อเนาะเป็นประวัติศาสตร์ได้เลยนะ
ใช่ ใช่ก็ขุดดินขึ้นมาเทใช่ไหม
โอ้สุดดีที่เธอ
อืม แต่ก่อนน้ำลึกมากเลยนะ
นี่มันตื้น
แถวเนี้ยตรงนี้จะเขาเรียกท่าชันเพราะน้ำมันลึกมากสมัยก่อนแล้วก็ตรงนู้นที่เราจมน้ำนะมันจะเป็นทางโค้งไปทางนู้นนะนู่นนะ โค้งไปทางนู้นนะมันจะเป็นน้ำลึกที่แบบว่าว่ายน้ำแข่งกันน่ะนั่นแหละจะเลยตรงนี้ไป
มันกว้างแบบย่าพ่อข้ามไงแบบกว้างจะตายเนี่ย
ก็นี่แหละก็ว่ายข้ามอย่างเงี้ยสมัยก่อนก็เล่นอย่างนี้แหละเนี่ยเล่นอย่างเงี้ย ก็ว่ายแข่งกันไง
กว้างจะตายน่ะ
ก็แบบ ก็คือมันเล่นน้ำทุกวันน่ะมันชิน
กินเก่งนะ
มันความเคยชินเราก็คิดว่าเราว่ายเก่งเราว่ายน้ำเก่งแล้วก็ท้ากันไงผู้ชายท้าเราเราก็ว่ายข้ามไป
ปอดใหญ่
แต่ก่อนไม่มีสะพานอย่างนี้ก็คือคุณไปแล้วคุณก็ต้องกลับมาเลี้ยงควายถ้ามันข้ามไปนู้นเราก็ว่ายน้ำไปขี่หลังมาแล้วก็ ว่ายน้ำกลับมาสมัยก่อน มันไม่มีต้นไม้อย่างนี้มันเป็นทุ่งนาหมด เดี๋ยวนี้มันเป็นมันมีต้นไม้ไงสมัยก่อนมันไม่มี บ้านเรานี่มองไปเห็นบ้านเขาบ้านเขามองมาเห็นบ้านเราแต่บ้านบ้านอย่างนี้ก็ไม่มีนะมันเป็นทุ่งนาหมด
แล้วนี่มันจังหวัดสารคามเหรอเนี่ย
ใช่ขึ้นสารคาม ก็บอกแล้วเป็นรอยต่อฝั่งนั้นสารคาม ฝั่งบ้านเรานี้ขึ้นสุรินทร์แต่ถ้าเราไปทางใต้ฝั่งทางนู้นเป็นบุรีรัมย์
บุรีรัมย์
แล้วเราน่ะมีแม่น้ำมูลกั้น
โอ้ยนี่ก็แมนมีแม่น้ำกั้น
มันมีสองแม่น้ำกั้นเออฝั่งนี้ก็แม่น้ำลำพะพา
จ้า
ลำพะพา ห้วยลำพะพา กั้นระหว่างสารคามกับสุรินทร์ แต่ถ้าเป็นบุรีรัมย์ก็คือแม่น้ำมูลกั้นฝั่งทิศใต้ นี่แหละเป็นรอยต่อสามจังหวัด ถึงเวลากลับบ้านสมัยก่อนน่ะแต่ก่อนที่ยังไม่มีรถประจำประจำประจำตัวใช่ไหม เราก็จะไปไปลงที่อำเภอพยัคฆ์
อืมถึงแล้ว
กลับบ้านก็ข้ามมาฝั่งนี้แล้วก็ไปลงที่สตึกไม่เคยไปลงที่สุรินทร์เพราะว่ารถมันไปไม่ถึงสุรินทร์ไง
ไกลเนี่ย
อืม ก็ต้องลงฝั่งนี้
เดี๋ยวลงมาใกล้
ใช่ นี่น้ำมันยังหน่อยนะเนี่ย
ลงแน่เลย
เออ
สวย
แต่ก่อนนี้น้ำน้ำ
เอาซ้ายมาหน่อยหน้าล้างมากเลยน้ำสะอาดใสกิ๊ก เอรอนะ
<laughs> ทนไม่ไหวเล่นเลย เล่นเลย นั่นเขากลัวเขากั้นไว้กลัวเด็กกลัวเด็กกลัวมันพัดเด็กไปตรงนั้นอ่ะเขาเอาไม้กั้นไว้
นะ น้ำไหลไหมเนี่ย น้ำไหลแล้วบอก โอเค น้ำไหลแล้ว
ว่า
อ้าวก็ไปล้างซ้ำ
มันมาไหลอะไรมันดูดมาจากโอ่งเนาะมันก็ไหลตัวเนาะ น้ำเอาดูดจากโอ่งมันก็ต้องไหลอ่ะ เอาห่วงยางมาด้วยที่หลังอ่ะ เออ เล่นฝั่งนี้นะแต่อย่าเล่นฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นลึกมากนะ ตรงนี้มันจะลึกอยู่ตรงนี้เพราะว่าน้ำมันมันเนี่ย น้ำมันลง
ปวดไม่หลุดก็ล่างมาก ไหลมาจากไหนทั้งที่ทั้งสองสองไหล
ฮะ หนุนวัยรุ่นมาเล่นน้ำ มาละ <coughs> ถ้ามันไหลแรงนี่มันจะน่าเล่นกว่า
อาบเลย ถ้าไม่มีน้ำอาบนะจ๊ะ เย็น ถ้าไม่มีน้ำอาบอาบเลยนะจ๊ะ
น้ำไม่ไหลนะจ๊ะวันนี้น้ำประปาไม่ไหลทั้งวันเลยจ้ะ
สามวัน
จากแมนบ่แมนดอกเขาเว่าเอาซื่อๆกับบ่ฮู้
ก็อาบเลย
ขันบักพาดบ่ฮู้ก็คือบ่แมน แน่ตุ๊กตาทนไม่ไหวละ
อาบเลย
อาบอาบไปก่อนแล้วค่อยไปล้างน้ำ เหมือนกับเล่นทะเลน่ะ เล่นทะเลเราก็อาบเล่นทะเลแล้วเราก็ไปอาบน้ำจืดน่ะ เสียดายนะถ้าอยู่อีกวันนะไปทะเลไอ้ทุ่งกุลานะ
อืมน้อยนะ
ทะเลทุ่งกุลาน่ะ
แต่หนูอยู่หนูอาจจะไปส่วนวัน
เออ ทะเลทุ่งกุลาน่ะน่าน่าน่าไปเที่ยวไปกินอาหารอร่อยอร่อยกินยำ กินปลาเผา กินอาหารแซ่บๆเสียดายพรุ่งนี้ต้องกลับ ใส่ร่องถุงต้องถุงเข่าเลยแต่เนี่ยบ่ยานลื่นแล้ว
เท้ามันไม่ลื่น
อืม
เท้ามันไม่ลื่น โอ้ คนที่
พระอาทิตย์ตกดินทุ่งกุลาร้องไห้วันนี้คือ ตรงนี้เป็นฝายค่ะ ฝายน้ำล้น อำเภอชุมพลบุรี พื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้ กรมทางหลวงชนบท สะพานยาว อือหือ สนุกใหญ่เลย สนุกใหญ่เลย
ไม่หรอก
ฮะ
จะเสือได้เดี๋ยวบอลหน่อยนึง
อ่ะเสร็จโหลดเสร็จโหลด
มือมันเปียก ไหนมือแหก โอ้สาวกล่องเจ้างามไปหนึ่งตัว
กล่องไม้เนาะ ขี่ซาเล้งเที่ยวสะพาน มิตรภาพ <laughs> สะพานมิตรภาพบ้านเรา บ้านเราก็มีสะพานมิตรภาพนะ กรมทางหลวง สะพานนี้สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แต่ฝายน้ำล้นนี่สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า
แสงหายแล้ว
อืม
แสงไปเร็วมาก
พระอาทิตย์ตกดินก็สวยอยู่นะ แต่มันบังไอ้นี่เนาะ
อ้วนใช่ไหม
อ่าตรงหันทาง เอาเอาขาขาเนี่ยไปข้างฝุ่น
เนี่ย
แก แต่หันกับ เอาไปกดวิดีโออีกหนึ่งเอาไหม นับ